สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันในคำสอนของตถาคตในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องทาน ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรง สาธยายไว้อย่างไรบ้างเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เกี่ยวกับทานนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง เรื่องของทานนี้ ลักษณะของการให้ทานของสัตบุรุษนะฮะคนดี แล้วก็ แง่มุมของผลของทานที่จำแนกออกไปนะฮะ ส่วนใหญ่ที่เราทราบทานเนี่ย ก็จะจำแนก วิบากผลของมันเนี่ย คือเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่นะฮะแต่ตรงนี้เนี่ย พุทธเจ้าท่านได้อธิบายเพิ่มในเรื่องผลของทานเนี่ยจะเป็นเหตุให้ เป็นเหตุให้มีรูปงามผิวพรรณงามนะฮะเพื่อนๆและก็มีบุตรภริยา ข้าทาสคนใช้ที่เชื่อฟังถ้อยคำด้วยนะฮะ ก็จะเป็นการที่ อาจจะแก้ความเข้าใจผิดในเรื่องของทานนะฮะ ว่า มุมที่หนึ่งคือให้ผล ในเรื่องของผลตอบรับเป็นเรื่องของโภคะนะฮะเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่แต่มันก็จะไปเรื่องอื่นอีก และในมุมความเข้าใจผิดในเรื่องที่สองคือเอ่อถ้าเราใส่ข้าวเหนียวเนี่ยเราจะได้กินข้าวเหนียว เราจะได้อ่า เราใส่ทองหยอดทองหยิบเราจะได้กินทองหยอดทองหยิบนะฮะ เราก็จะได้สื่อต่อกันได้ถูกต้องว่า เราเนี่ย จะได้สิ่งที่มากกว่านั้นนะฮะเพื่อนๆในเรื่องของทานนี้นะฮะ พระองค์บอกเรื่องของทาน ของอสัตตบุรุษนะฮะ จะเป็นอย่างไรนะฮะคนไม่ดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอสัตตบุริสทานห้าประการนี้เป็นไฉนนะฮะอสัตตบุรุษย่อมให้โดยไม่เคารพหนึ่งนะฮะ ให้โดยไม่อ่อนน้อมหนึ่ง ไม่ให้ด้วยมือตนเองหนึ่ง ให้ของที่เป็นเดนหนึ่ง ไม่เห็นผลที่จะพึงมา ดูก่อนอสัตตปุริสทานห้าประการนี่แหละ เขาไม่เห็นผล